มาเรามาเดินดูกันอีกด้านมั่งนะ หุย เฟรมไซส์อะไรอ่ะ 2,500เหรอ ไม่เราต้องไม่ซื้อเก็บ <laughs> เดี๋ยวก่อน เฟรม Bianchi 2,500เราต้องไม่ซื้อเก็บ <laughs> ใจเย็น ไปดูกันต่อดีกว่า <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือ Bridgestone ส่วนใหญ่ก็เป็นเฟรมเก่าทั้งนั้นนะครับผม อารยา Bridgestone ดูนี่ ตั้งไว้อย่างนี้เท่ดีอ่ะ
นี่ Dura-Ace SB 7600นะครับ คู่นี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นเซตเลยนะ นี่มีบากด้วย เข้ากับเฟรม 8 มิลได้นะ NJS สิ ไหนดูสิNJS นี่ มากับล้อ เกียวโต GB นะ36ซี่ เป็นยางงัดนะ ขอบเป็นยางงัด ก็จะไม่ NJS นะ แต่ดุมใช่ สวยเลยคู่นี้ สนใจก็ Unlimit Bike นะ นี่คู่อะไรนะล้อ 6,500 โอเค ไปตำกันนะ นี่เจอของแปลก โอ้โห เฟรมมือสองมาจากญี่ปุ่น ดูหาง โอ้โห โคตรแปลกอะ นี่ทำ fix ก็ได้นะ แต่พี่เขาบอกว่าตอนมามันมาเป็น
เป็น fixed gear ครับ
lefty มาอย่างนี้เนาะ
เป็น fixed gear ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มากับล้อ disc แบบนู้นเนาะ ใส่ disc ได้ด้วยนะเนี่ย
ได้ครับ
มีหู disc ด้วย แล้วดูราคา เห็นไหม 2,500 เองโอ้โห ใครได้ไปโคตรแปลกเลย ไปใส่ตะเกียบอะเนาะ แต่
มันใช้126ก็ได้ครับ26
126 29ก็ได้นะ 700 ก็ได้
ได้ 26 700ก็ได้
โอ้โห
20ก็ได้แต่อันนี้จะต่ำลงไปหน่อยนึง
นี่ลบรอยเชื่อมได้ด้วยนะ ลบรอยเชื่อมด้วยนะเนี่ย เหล็กเนาะ
เป็นงาน custom ครับแต่ว่าเฟรมมันน่าจะเป็น chromo แต่ไม่ใช่ไม่ถึงกับ chromoly
โอ้ดูหลังอานสั้น
แต่ว่าไม่ใช่เหล็ก
หลังอานสั้นจุดอย่างนี้เลยเพราะมันไม่มีรูทะลุเนาะ โอเคงั้นขอเบอร์ติดต่อพี่ไปแล้วกันนะ พี่บอกอยู่จังหวัดตากเนาะ
086ครับ932 9853
0869329853 นะเฟรมยังอยู่นะ ถ้าใครสนใจโทรไปได้เลย ขอบคุณนะครับ
งาน custom มาจากตู้ญี่ปุ่น
โอ้1,000อ่ะ พร้อมตะกร้อเลยนะ ไปตำกันได้เลยนะเพจจักรยานโชคดีนะของอยู่แม่สอดนะนานๆมาออก TOT สักครั้งหนึ่ง จัดไป เดี๋ยวมาร้านนี่โอ้โหเห็นฟิกวางเต็มเลยอ้าวสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่
แนะนำตัวเองหน่อย
ครับผมต้นร้านมาปั่นครับ
ร้านมาปั่นนะครับก็ประจำที่
ครับ
TOT ทุกเสาร์เนาะ
ใช่ครับ
โอเควันนี้มี fix เกี่ยวกับ fix อะไรมาบ้างเห็นเฟรมวางเต็มเลย
มีเฟรมเก่าของ Bridgestone NJS ครับ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวสีฟ้า
สีฟ้า
จะโดนพ่นสีทับมา
ทำสีมาแล้วเนาะ
ใช่ครับมันน่าจะโดนพ่นทับมาก็ยังมีร่องรอยของ NJS ให้ดูอยู่
อันนี้เป็น NJS โอเค อันนี้ไซส์อะไรเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ไซส์50ครับ
ราคาเท่าไหร่ได้
ราคา 6,500
6,500 โอเคเจ๋งเลยแล้วสีแดงล่ะ
ครับ สีแดง
ซันทัวร์เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่
ไม่เป็นไรอาจจะไม่ใช่ NJS แต่ก็เป็น fix นะเป็นวินเทจ
ตัวนี้ NJS บางๆครับ
อ๋อมีเป็น NJS ด้วยโอเค
ครับ แต่ไม่ทราบยี่ห้อ
แต่ไม่ชัวร์ยี่ห้อเนาะ
ใช่
อย่างสีแดงนี่เท่าไหร่ฮะ
สีแดงอยู่ 5,800ครับ
อ๋อ 5,800 เองโอเค
ครับ
แล้วมีสีเงินเงินนี่อีกนี่เฟรมอะไรครับโอ้โหนี่
สีเงิน ไม่แน่ใจน่าจะเป็น
มีลักเชื่อมเลยอย่างเงี้ย
เฟรมไต้หวันครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ยแต่ลักสวยนะ
ใช่ครับน่าจะเป็นงาน handmade
นี่
เป็นงาน handmade เลย
เป็นงานแบบเชื่อมนะแต่ตะเกียบเป็นลัก
ใช่
อันนี้สีแบบสีเปลือยเลยนะ
มาเป็นสีรอ
เขามาอย่างนี้เลยเนาะ
แลกเกอร์ใช่ครับ
แต่สวยแต่สวยใครชอบแนวเซอร์เซอร์นะ
ดิบ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ๆตัวนี้อยู่ 3,900ครับ
3,900 บาทเองโอเค แล้วมีอารมณ์อะไรอีกเต็มเลยอ้อนี่สีขาวนี่ก็ใช่นี่
สีขาวเป็น
Panasonic
Panasonic แต่ว่ามีรูเบก
อ๋อโอเคสำหรับคนที่ไม่อยาก skid เองนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ดีนะเป็นซิงเกิลก็ได้นะครับ
เป็นซิงเกิลปั่นในเมือง
อย่างเงี้ยเหมาะเลยพานานี่เท่าไหร่อ่ะอยู่เท่าไหร่
พานาตัวนี้อยู่ 5,500ครับ
5,500โอเค
มันจะมีทำสีพ่นทับมา
ได้เลยอารมณ์อะไรก็มีนะครับ
อะไรก็พอมีบ้างครับ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแล้วถ้าหลังงานไปมีหน้าร้านอะไรยังไงไหมครับ
เล็กน้อย ไม่ได้เปิดหน้าร้านครับแต่ก็สามารถดูได้ที่ BTS วุฒากาศ
โอเคหรือก็สั่งทางเพจได้เลยเนาะ
ได้ครับ
ก็คุยทาง inbox อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวส่งรูปคุยกัน
ครับ
ได้โอเคงั้นขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณโอ้ขา fix ห้ามพลาดเลยนะครับร้านนี้เพียบดูอะไรก่อน สารพัด มีทั้ง fix ทั้งไม่ fix นะ นี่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 โอ้โหเป็นไง นี่คือจานซูกิโน่ไมตี้นะวางอย่างกับอะไรแบบว่า <laughs> 5 บาท 10 บาทเลยเนี่ยโอ้โหดูนี่ดุมเพียบ นี่ ดุมนี่ใครหานี่มาร้านนี้ได้เลย อ้าวมาคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมออสครับผมเป็นแอดมินใน Thailand NJS ด้วย
อ๋อ Thailand NGS ด้วยนะโอเคโอเคโอเคเจอตัวจริงแล้ว
แล้วก็เป็นแอด มินฟิกโชว์ด้วยครับผม ใช่
นี้เลยนะ โอเค
วันนี้ก็เอาอะไรแบบ ในลังเอามาโละๆบ้างอะไรอะ
ครับผมเห็นบอกว่าปกติขายใน IG ใช่ไหม
ใช่ใช่จะมีใน IG ด้วยจะมีชื่อนี้ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้เลยนะไปตามดูกันได้ วันนี้มี ส่วนใหญ่เน้นเป็นอะไหล่เนาะ
ใช่ครับ
เป็น MKS อันนี้ของใหม่เลยแล้วก็พวกเบาะเนาะเบาะนี้ NJS หมดเลยป่ะฮะ
มีบางตัวไม่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น NJS เพราะว่า
นี่ไงที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆเมื่อก่อนมีเด็กมารื้อของร้านผมแล้วก็พลิกดูนู่นนั่นนี่เนี่ย <laughs> นี่แหละ อย่างอันนี้ NJ ไหมนี่ไม่ใช่อันนี้ซามาโก้
ใช่อย่างตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้จะเป็นฟูจิตะ
นี่นะ
ฟูจิตะแล้วก็พลิกมาด้านล่างจะมีตัว NJS
นี่ครับนี่มันจะมี NJS อย่างเงี้ย นี่แหละเมื่อก่อนเด็กๆมาร้านผมเนี่ยมาพลิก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 เอาไปแล้ว300 <laughs> แล้วไปขายในฟิกโชว์กันแพงๆนะ
อืม
นี่เองวิธีดูนะอันนี้ก็สุกิโน่75นะครับ โอ้ของเพียบเลย
เฟรม adjustable ก็มี
เพียบเลย ของเยอะนะ
ก็ดูเลทเพนก็มีเป็นลังเลยนะ
พวกอะไร โอ้โห
ที่เขาว่าหายากเหรอเลยเทน
โอ้โหนี่
ทางลัง
เป็นลังจริงๆนะครับ ปกติก็คือขายที่นี่ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยแหละครับ
ทุกเสาร์ต้นเดือนเนาะ
ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนครับ
โอเค แล้วก็อยู่รวม บูธกับพี่นิก
นี่
ครับ
ฝากร้านด้วย
พิกเจอร์ไปเลย
เลนเลนบีซี่ ขอนแก่นนะครับแต่ก็มาเจอที่นี่ได้ทุกวันเสาร์ต้นเดือนเหมือน
ขอนแก่น
ก็เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะทำสต็อกจักรยานเฟรมทั้งหมดจะไว้ในกรุงเทพแล้วเผื่อว่าถ้าใครมาดูอะไรเงี้ย
กันอ้าว ครับ เราจะไว้ที่นี่เลย
ใช่
ครับส่วนหนึ่งไว้กรุงเทพเลยเพื่อแบบเวลาถามอะไรอย่างนี้จะได้มาดูได้ที่
มีคนเฝ้าตึกใช่ไหมครับ
มีครับมี
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้ดูเฟรมพี่นิกก่อน มีทั้งโรสทั้ง ฟิกนะครับอันนี้ซาเลนโชนี่สวยเลยอันนี้โรสอันนี้
ตัวนี้จะหายากหน่อยมันเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ฝรั่งเลย60
ฟอลคอน โอ้ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเฟรมญี่ปุ่นจะหาไซส์ใหญ่ๆยากมาก
แต่ถ้าไปดูที่ขอนแก่นนะมีอีกเป็นโกดังนะ <laughs> อันนี้ก็โรสเนาะอันนี้ นี่ที่คนถามมาอันนี้ 8,000 เองอ่ะดูดิ ฟูจิโอลิมปิกนะ
เป็นแท็กด้วย
ฟูจิโอลิมปิกแทร็กอันนี้ไม่ NJS นะครับใช่ไหมโอเค อันนี้วิวาโล12,000สวยงามเลย วิวาโลเห็นว่าช่วงหนึ่งมันถูกถอดจาก NJS ป่ะครับพี่ ใช่ไหม
เหมือนกับว่าเขาก็มีปัญหาเขาไม่ได้จ่ายค่ามอกเขาอะไร
โอเค ก็คือเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยยังตี NJS อยู่
น่าจะ รุ่นใหม่ตอนนี้ก็เป็น NJ แล้วนะ
อ๋อกลับมาแล้วเหรอโอเค
กลับมาแล้วครับ
แสดงว่าจ่ายตังค์แล้วนะ <laughs> โอเค สวยเลยวิวาโล
ไม่แน่ใจนะเพราะตอนนั้นที่ว่าเขาโดนถอดเนี่ยเขาไม่จ่ายแค่ไม่จ่ายหรือว่าตอนนั้นเขาทำเฟรมเราไม่ได้ไม่ถึงมาตรฐานเขา
นี่วิวาโลไซส์ใหญ่ ครับ ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้
ถ้าส่วนตัวผมจะไปโพสในฟิกโชแล้วกัน
ได้เลยครับ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ ใครหาอยู่นะเนี่ย 13,000 อันนี้ สตาร์โต๊ดสวยเลย หาที่ไหนไม่ได้มาหาที่นี่นะ เต็มเต็มเลยเนี่ย มาดูล้อ
เริ่มเลยครับ ไม่ได้ผล
<laughs> แล้
เนี่ยตัวเริ่มต้นถึง high-end เลย
วจะเปิดเป็นหน้าร้านด้วยไหมฮะ
สวัสดีครับไม่ได้เปิดครับเป็นสต็อกเฉยๆ
<laughs> เดี๋ยวไปหา
อาจจะไม่ถึงกับหน้าร้านครับ แต่ว่าเป็นที่เก็บสต็อกเฉย
อ๋อเพราะมัน แบบ อาจจะไม่เปิด full time เนาะ
ไม่ ได้เฝ้าเหมือนแบบเปิดหน้าร้านมีคนเฝ้าอะไรไม่มี แต่ว่าสมมติถ้าเผื่อนัดกันมาดูของอะไรเงี้ย
โอเคจะได้ง่ายขึ้นเนาะโอเค แต่ถ้าหลักๆก็คือที่นี่นะครับที่ TOT เนี่ยตัวเนี้ยบริเวณ บูธแรกเลยจากทางเดินตรงกลางเนาะ จะเจอ เนี่ยของเพียบเลยเนี่ยจะเห็นอยู่ตรงนี้เลย ดุมดูละเอียดนี่ที่ไหนหายากๆนะที่นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้มีบอมตันด้วย โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะมีเฟรมเปล่าด้วยนะ Six Zero แบรนด์คุ้นๆว่ะ อ้าว บูธเราเองนี่วันเนี้ย <laughs> มี SE มาด้วยนะ ย้อนแสงว่ะ สวยๆเลยมาเป็น complete นะครับ นี่ มีที่เปิดขวดด้วยนะ Create ในตำนานนะครับ โอ้โห รุ่นสุดท้ายรุ่นสีด้านตัวนูนนะเนี่ย แฮนด์ยกด้วยนะ นี่ โลโก้นูนนะครับ มีเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ โอเค วันนี้เจอกับพี่มอริสนะครับวันนี้มาออกบูธด้วยพี่
โอ้โหจะกลับบ้านแล้ววันนี้ขายดีมาก
นี่ช่วงนี้น้องๆก็ถามว่าถ้ามีเฟรมมาเช่นแบบ
อ่า
เสือหมอบเหล็ก
อ่า
mountain bike เหล็กอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากจะมาทำเป็น fix นี่ทำได้ไหม
ได้เลยก็แปลงอาหาร
แปลงหางเนาะ
ที่บ้านรับให้บริการเปลี่ยนแปลงซ่อมแปลงอะไรได้หมดที่เกี่ยวกับโลหะ
ก็คืออาจจะเอามาตัดหูพวกนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยเนอะลบ
ได้ ได้ครับได้หมดได้หมด
เนี่ยหูพวกหลักๆพวกเนี้ยเนอะ
ได้หมดได้หมดครับ
แล้วเห็นช่วงนี้เห็นดึงอะไรบ่อยๆเลยดึงอืดอืดอืดอะไรนั่นคือ
ก็หลักการเนี่ยส่วนใหญ่ MTB เนี่ยจะติดค่อนข้างเยอะนะครับก็
ไอเนี่ยนะไอเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเกิดออกซิไดซ์ระหว่างเหล็กกับอลูมิเนียม